สวัสดีครับ <coughs> มาดู ปัญหาของมะเขือพวง ครับ ใบจะกรอบ ใบไหม้ต่อไปนะครับ นี่ตัวนี้ ก็เป็นอาการที่เกิดจากแมลงปากดูดนะครับ มาดูนะครับว่าเป็นตัวอะไร ครับ เราจะสังเกตเห็นว่ามีเพลี้ยจั๊กจั่นนะครับ นี่ครับ พลิกดูใต้ใบเราจะเห็นเพลี้ยจั๊กจั่นเขียวๆวิ่งไปวิ่งมานะครับนี่ตัวนี้ครับ นะครับ ถ้าปล่อยไว้นานๆนี่ ใบกรอบไหม้หมดเลยนะครับ ตัวนี้ก็เหมือนกันนะครับ นี่ครับ นี่ครับอีกตัวหนึ่ง ก็การรักษาก็ต้อง พ่นยา ครับ พ่นยาไว้แล้วก็จะมียาโรยโคนต้นนะครับ เอาแบบชีวภาพก่อน ถ้าชีวภาพไม่อยู่ค่อย เป็นแบบเคมีนะครับ ครับช่วงนี้อากาศมันร้อนครับช่วงนี้ ครับก็จะพบปัญหาหน่อย นี่ครับ นี่ครับ บินไปบินมานะครับลูกค้าเก็บใส่ถุงมา นะครับ ครับ เราจะสังเกตเห็นเลยนะครับเนี่ย ครับ ถ้ามองไปด้านในก็จะเห็นนะครับ เป็นกลุ่มแมลงปากดูดนะครับ จั๊กจั่นเขียวนะครับ ครับก็ถ่ายไว้ดูคร่าวๆนะครับจะได้รู้แนวทางในการรักษา ครับผม